เล็ก บุนนาค พระชนนีในพระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่ หก เล็ก บุนนาค เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วร บุนนาค กับท้าวศรีสุนทรนาฏ แก้ว พนมวัน ณ อยุธยา และเป็นพระชนนีในพระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่ หก เล็กเป็นธิดาคนเล็กของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วร บุนนาค ที่เกิดกับท้าวศรีสุนทรนาฏ แก้ว พนมวัน ณ อยุธยา ซึ่งทั้งบิดาและมารดามาจากตระกูลขุนนาง เดิมท้าวศรีสุนทรนาฏผู้เป็นมารดาได้กำพร้าบิดามาตั้งแต่วัยเยาว์ เพราะบิดาถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตายขณะปฏิบัติหน้าที่ในกัมพูชา ท้าวศรีสุนทรนาฏจึงเข้ามาอยู่ในอุปการะของ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค และได้ตกเป็นอนุภรรยาของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วร บุนนาค จนมีบุตรด้วยกันสองคน เล็กมีพี่สาวร่วมบิดามารดาคือ คุณหญิงมณี พิพิธภัณฑ์วิจารณ์ ครั้นต่อมาท้าวศรีสุนทรนาฏได้สมรสใหม่กับหลวงอำนาจณรงค์ลาน หรือหม่อมราชวงศ์ยัน พนมวัน เล็กมีน้องชายต่างบิดาคือ หม่อมหลวงต่อ พนมวัน แม้เธอจะเป็นธิดาที่เกิดแต่อนุภรรยา แต่ก็ได้รับการศึกษาอย่างดี โดยสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองปีนัง เล็กถือเป็นดรุณีแรกรุ่นที่มีรูปลักษณ์สวยงาม ครั้นเวลาต่อมาได้เป็นภริยาของพระยาอภัยภูเบศร เลื่อมอภัยวงศ์ ไม่ช้านานสามีก็สมรสกับสตรีตามความเห็นชอบของบิดามารดาขณะที่เล็กยังตั้งครรภ์ เมื่อการเป็นเช่นนั้น เล็กจึงออกจากเคหสถานของสามีกลับมาอยู่กับท้าวศรีสุนทรนาฏผู้เป็นมารดาและให้กำเนิดธิดาณบ้านคลองบางหลวงของมารดา ท้าวศรีสุนทรนาฏจึงตั้งนามแก่ธิดานั้นว่าเครือแก้ว และเรียกโดยทั่วไปว่า ติ๋ว ที่ต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่ หก เล็กได้สมรสหนที่สองกับหลวงบริหารยุคลบาท มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนได้แก่ นายแพทย์สุประเกศ จารุดล คุณหญิงสัตวดี กุวานนท์ กาญจนี จารุดล และมณีพรรณ จารุดล เล็กเสียชีวิตปีใดไม่ปรากฏ ทราบแต่เพียงว่าขณะนั้นพระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวียังเยาว์ชันษา ท้าวศรีสุนทรนาถจึงอุปการะหลานสาวสืบมา พระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวีจึงเข้ามาประจำกับยายและเข้ารับราชการในราชสำนัก